ดีครับมาดูปี 2022 นะครับคันนี้เครื่อง 3,000 พร้อม บรรทุกส่ง ของได้เลยนะครับ ตู้ทึบสวยๆล้อ TE ยางนิ่มๆเลยครับนิ่มมากครับยางหลังใหม่เลย คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ 440,000เราไม่ขายครับ เอาไป 399,000 บาทพอนะครับคันนี้ พร้อมบรรทุกเลยครับ ขับนิ่มไม่วิ่งน้อยสภาพน้องๆป้ายแดงเลยกันการขับขี่นะครับ 399 พอครับ 440,000เราไม่ขายนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 440,000 450,000เบาะใหม่อยู่เลยครับดู เดี๋ยวมาดูเครื่องกันครับจะติดเครื่องให้ดูไมล์วิ่ง 46,000 กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อมจอครบเลยนะครับถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะ นิ่มมากครับคันนี้ ขับเหมือนป้ายแดงเลยครับ 99%เลยนะครับ นิ่มมากคันนี้สวยมาก นี่ครับแม็กยางสวย เป็นไงบาสคันนี้สวยไหม ขับนิ่มนะ ยกนิ้วให้หน่อย นี่ครับบาสบอกเยี่ยมเลยมาดูห้องเครื่องกันครับน็อตไม่มีขยับ ดูครับ เพจเดิมหมดครับ เดิมๆครับ เครื่องนิ่มมาก 3,000นี่ครับ รถต้องสวยแบบนี้ครับ 399 ผ่อนเดือนละ 8,000 นะครับ ปี 22 หาใช้งานไม่ผิดหวัง สวัสดีครับ